เองใช่ไหม
ล้มเองล้มเองร้อนดูวิดีโอแล้ว เหมือนจังหวะวิ่งถอยหลัง เหมือนสตาร์ทไปจิกพื้น ล้มเองดูดูวิดีโอแล้ว
ไม่ได้เป็นอะไรเยอะ
แล้วให้หมอตรวจเลยพี่น้าเขาจะเอ้ย
ไม่เดี๋ยวเขาจะดึงเขาจะดึงใส่เขาตรวจคอร์ให้
เขาจะได้สบายใจ ใช่ใช่
ประมาณเดือนหนึ่ง
จะได้สบายใจ
ไม่เป็นไรมากหรอก
แต่ล้มเองไม่ได้โดนเตะเข่าบิด
นะเป็นหนักกว่านี้ นี่มันจิบจิบแสดงว่าไม่เคยเจ็บ ฟังเลยว่าถ้าให้นั่นจริงๆนะ นะดึงปึ๊บเดียวอยู่เลย
โอ้ยอย่าไปเสี่ยงเลยนะเขาเป็นมากกว่าเดิมซวย
ให้มันดึงมันดึงได้ไม่ไม่ไม่มันดึงได้มันมีจังหวะดึงอยู่ อันนี้มันเข่าบิดเฉย
แต่ตอนดึงมันเจ็บนะมันจึ๊กเลยนะ
เจ็บ ก็เจ็บทีเดียวไงก็หายเลย ถ้าอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปปุ๊บเดี๋ยวพยาบาลก็ไม่เข้าอะไรพยาบาลดึง
เออนี่เก่งนะเล่นดีเนี่ยไอ้น้องตัวอ้วนเนี่ยผิวอะ
ไอ้นี่มันยิงแรงนะ
ใช่นักฟุตซอลอะดูก็รู้นะ
ไปที่ไหนเนี่ย
เจ้าพระยาดูแลเพื่อนเลย
พยา
ครับ
เดี๋ยวพยาบาลเขาดึงแป๊บเดียวก็หายแล้ว กลับมาเตะได้อีก แบกกันแห่นาคเลย แห่นาคก็โบสแล้ว ไอตัวเขียวนี่เล่นดีสามสี่ตัวสามตัว
ดีดี
ไอตัวเล็กๆอ่ะ
นี่นี่ผมชอบกองหลังเล่นดี
นี่ตัว ไอตัวเล็กข้างหน้านี่ตัวสามตัว
อ้าวบทจะเปลี่ยนก็เดินออกเฉย
เออ
นี่ถอดเสื้อกลัวเขาจำตัวได้ใช่ไหมเนี่ยกลัวเขาเอาคืนใช่ไหมเนี่ย
นี่เตะผมจนหยุดไปตั้งสี่เดือนเนี่ย
เออ
เพิ่งจะมาเนี่ย เดชะบุญกีนี้ไม่ได้เจอกัน
เปี้ยงว่าแล้ว พี่เสือไม่โชว์หน่อยอ่ะ
โอ้ไม่ไหว
โอ้ยยิงงี้รับไม่ได้เดี๋ยวแซวแกไหมอ่ะปล่อยอย่างงี้
เป็นประตูก็เงอะงะเดียว แต่ก็กล้าพุ่งนะ
พุ่งผมแกพุ่งอยู่
กล้าพุ่งแต่เงอะงะ รอบนี้สีเขียวยันไม่อยู่
ไม่อยู่ เดี๋ยวสีม่วงไปทวงบัลลังก์แล้ว
เฮ้ยสีโน้นก่อนสี
ตี
สีเหลืองก่อน ถ้าสีเหลืองก็เราดีกว่า
ใช่ ออกคู่แล้วมั้งเนี่ย
ชื่ออะไร
ขาวยิงอ๋อ
ขาวยิงลูก ที่นี้มันเล่นอะไรกัน
เอ้า น่ะไม่มั้งแฟนกูเลยอย่างชอบเดิน
เดินเตะใครเป็นคน
เนี่ยกลับมาอยู่ ได้ มี หลักฐานนะฟ้องได้มีวิดีโออยู่ เฮ้ยผมมีวิดีโอพี่ตีไปเถียงน้องเขาดิ เอ้าหนึ่งหนึ่งเหรอ หนึ่งหนึ่งแล้วนะออกคู่
ไทยหนึ่งหนึ่ง
สกอร์สกอร์ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้บอลนะพี่ไม่ได้ดูพี่ถ่ายวิดีโออย่างเดียว อ้าวพี่ตีเดี๋ยวตัวจริงจะลงแล้ว ทำไมไปแท็กนี่ ฮะ
บีเลยบีเลยบีเลยเอาเลยไปเลย บีเลยบีเลยบีเลย เออ ได้อยู่